เมื่อกี้เพิ่งเข้าไปแลกเงินเสร็จ ไม่กล้าถ่ายรูป ไม่กล้าอะไรเลย ตั้งแต่เดินผ่านหน้าร้านมาเนี่ย เห็นไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี คงไม่ใช่ตำรวจ เพราะว่าถ้าเป็นตำรวจเนี่ย มันจะต้องมีสัญลักษณ์ หรือมีคำว่า police หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะติดที่เสื้อแต่ว่าเหมือนตำรวจมาก ตัวใหญ่มาก บึกมาก น่ากลัวมาก เราก็ไม่ได้คิดร้ายอะไรไง เราก็กล้าๆเข้าไว้ก็ไปยืนด้อมๆมองๆ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ เขาไม่ได้เชิญชวนอะไรด้วย แต่เราก็ด้อมๆมองๆ เอ้ยเข้าดีไหมวะ เข้าดีไหมวะ ดูข้อมูลก่อน ยืนอยู่ข้างหน้าว่าอัตราแลกเปลี่ยนเป็นยังไง เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้มีแปะข้างนอกนี่ มันต้องแบบว่าส่องเข้าไปข้างใน
อืม
จะยืนนานก็ไม่ได้ นี่จะเข้าดีไหมนะ ตัวเลขมันโอเคไหม เรทจะโดนโกงไหมอะไรอย่างเงี้ย เดินเข้าไปก่อนเลย ช่างมันเถอะ เปิดประตูเข้าไปเนี่ย ชั้นแรกเป็นประตูเหล็ก ชั้นที่2ก็เป็นประตูเหล็ก คือมีประตู2ชั้นค่ะ พอเดินเข้าไปปุ๊บภายในเนี่ย ให้นึกถึงห้องสืบสวนสอบสวนนักโทษอะนั่งรอเหมือนสมัครงานก็ได้นักโทษอาจจะดูน่ากลัวไปนิดนึง
อืม
เหมือนเราไปสมัครงาน แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะแบบเก่าๆโทรมๆแล้วก็มันจะมีห้องอยู่ประมาณ4ประตูเล็กๆ เขาเรียกว่าอะไรอะรปภ.แล้วกันเนาะแต่ให้นึกถึงรปภ.รูปร่างบึกบึน หน้าตาเหมือนตำรวจมีปืนด้วย มีกระบองมีปืนใส่ชุดครบเลยอะมาแลกเหรอ exchange เขาก็ไม่ได้หน้าดุเขาไม่ได้เสียงดุไม่ได้อะไรเลยนะแต่เรากลัวมากเลยอะ <laughs> ด้วยชุดแล้วก็ด้วยหน้าตาแล้วก็รูปร่างของเขาไงแล้วเขาก็บอก ให้นั่งรอเสร็จปุ๊บแล้วก็มีคนออกมาจากประตูโอเคเข้าไปได้อะเข้าไปได้คือเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้คิดออฟบอกว่ายังไม่ได้ทำใจอะไรเลย
ยังไม่ได้คำนวณยังไม่ได้เตรียมตังค์อะไรทั้งสิ้นเลย
คือเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ช่องซ้ายหรือช่องขวาเราควรจะต้องดูตัวเลขไหนวะคือกำลังแบบว่าเบลอมากเลยนึกถึงว่าทั้งกลัวทั้งตกใจทั้ง เอาเขาให้เข้าไปในห้องแล้วเหรอเดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าจะแลกเท่าไหร่ งั้นให้คนอื่นไปก่อนละกันเราก็นั่งนับตังค์นั่งคิดนั่งนู่นนี่นั่นระหว่างนั้นรปภ.ก็ยืนคุมอยู่เดินไปเดินมาถือกระบองเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาพอมาถึงคิวปุ๊บเขาให้เข้าไปจีก็จะเดินเข้าไปด้วยเขาบอกว่าให้แค่คนเดียวให้เดินเข้าไปได้คนแค่แลกตังค์นะเว้ยไม่ได้ทำอะไรเลยฉันจะเอาเงินมาแลกตังค์ <laughs> ให้เข้าไปได้แค่คนเดียวออฟก็คุยไปสิเขาว่าไง
สถานการณ์กระทันหันเนี่ยออฟค่อนข้างจะเกร็งแล้วก็ลนทำไมถึงบอกว่าเกร็งแล้วก็ลนเพราะว่าก่อนเข้าประตูจากข้างนอกอ่ะออฟกำลังชะเง้อเห็นมันมีป้ายอัตราแลกเปลี่ยนอยู่แล้วกำลังชะเง้อแล้วกำลังจะพยายามมากดคำนวณใช่ไหมทีนี้พอจีบอกว่าเดินเดินเข้าไปก่อนเถอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เราก็เดินเข้าไปกะเห็นมี
ไม่แล้วจะมาคำนวณอะไรนักหนาเราต้องเดินเข้าไปก่อนสิเราถึงจะรู้ใช่ไหมว่าข้างในเป็นอะไรเรามาคิดเอาเองข้างนอกเราจะไปรู้ได้ไงล่ะ
อืม เห็นมีที่นั่งอยู่ก็โอเคว่าเดี๋ยวว่าจะไป นั่งคำนวณอะไรก่อนใช่ไหมเขาก็เข้าไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งกำลังไม่ได้ควักตังค์ไม่ได้กดไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ทำใจ ยังไม่รู้เลยว่าจะแลกเท่าไหร่ด้วย
แต่ออฟเนี่ยเตรียมมานะว่าก่อนจะแลกเราจะถามเขาก่อนตอนแรกว่าเราว่าจะแลกหมดเลยไงเลยคิดไปมาเดี๋ยวเอาครึ่งหนึ่งก่อนดีกว่าจะแลกประมาณ400ยูโรเนี่ยจะได้รูเบิลเท่าไหร่เนี่ยเอาเตรียมมาก่อนแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดียื่นเงินให้เขาไปเลยเสร็จแล้วเขาให้มาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าให้เขาไปได้คนเดียวเนี่ยคือก่อนนั้นนะก็ถามจีว่าเอ้ยเราจะถามเขาว่ายังไงดีวะคือจริงๆเตรียมมานะแต่ลืมหมดเลยคือลนไงลืมหมดเลยแล้วพอ
ว่าจะถามเขาว่าอะไรดีวะ มันจะไปเตรียมทำไมล่ะ เขาก็รู้ว่าเรามาแลก ก็แค่บอกว่ารูเบิล แล้วเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขจิ้มจิ้มเอา
แต่ว่าพอสถานการณ์จริงปุ๊บเข้าไปปุ๊บก็ทำได้ก็ไม่ได้มีอะไรก็บอกเขาว่าเนี่ย400ยูโรอ่ะhow much ruble เขาก็กดเครื่องคิดเลขมาได้เท่านี้แต่ว่าเนี่ยหักฟรีด้วยนะ20แล้วก็กดมาอ๋อได้ตรงตามที่เราทีนี้แต่ออฟดันลืมไปว่ามันจะต้องใช้พาสปอร์ตหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่ได้ใช้อาจจะต้องแลกเยอะๆถึงจะใช้อย่างเงี้ย
เพราะว่าเราอ่ะทิ้งพาสปอร์ตเอาไว้ที่บ้านเพื่อที่จะให้ host น่ะเขาไป register ให้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่มีพาสปอร์ตเราก็ลืมไปว่าเอาเฮ้ยแล้วถ้าเราไม่มีพาสปอร์ตแล้วเป็นอะไรเปล่าวะ
ถ้าเทียบระหว่างว่าแลกจากไทยกับมาแลกที่เนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันแน่นอนว่าแลกที่นี่คุ้มกว่าถ้าแลกจากไทยนะ400ยูโรเท่ากันนะจะได้ 27,500 รูเบิลแต่แลกที่เนี่ยเมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมได้ 29,180 รูเบิลหักค่าฟรีไป20เท่ากับว่าต่างกันอยู่ประมาณ 1,700 คือเราได้กำไรมา 1,700 รูเบิลนี่แหละถ้าเทียบเป็นบาทแล้วเราได้กำไรมาประมาณ800กว่าบาททีนี้
ภูมิใจมาก
เรายังแลกไม่หมดนะคือเราแบ่งส่วนเอาไว้ไงเราจะแลกที่เซนต์ปีเตอร์800ยูโรไปแลกที่มอสโกอีกประมาณ500ยูโรอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นรวมๆแล้วเราน่าจะได้กำไรประมาณ 2,000 กว่าบาท
เขาเรียกกำไรเหรอ เขาไม่ได้เราประหยัดลงไปเหรอ
ประหยัดลงไปก็ได้ประหยัดกว่าไปแลกรูเบิลที่ไทยอยู่ประมาณน่าจะ 2,000 กว่าบาทถ้าเราแลกตามจำนวนที่บอกนะ
พอออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ได้โหดไม่ได้อะไรเลยนะ สรุปแล้วคือเรากลัวไปเองเพราะว่าหน้าตาและรูปร่างของเขาและการแต่งตัวไง
ไปมานะถ้าคิดในแง่ดีคือปลอดภัยซะมากกว่า
ปลอดภัยสำหรับเราดีเนอะ
ไอ้ที่แลกเงินเนี่ยมันอยู่ในซอยใช่ไหมแล้วก็เหมือนมีคล้ายๆยามชุดดำคอยคุมเหมือนมาเฟียคอยคุมแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่มาเฟียใช่ไหมเข้าไปปุ๊บแยกห้องปิดมิดชิดมีรปภ.คุมเหมือนว่าน่าจะปลอดภัย
คือถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดหรือว่าไม่ได้คิดจะไปปล้นเขาเนาะเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องกลัวเนาะแต่ความรู้สึกครั้งแรกไงอยู่วันที่2อ่ะมันก็แบบรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ทำให้เราปลอดภัยมากกว่าแต่เขาต้องคุมกันเข้มขนาดนั้นเลยเหรอมีปืนด้วยนะ
มีปืน
เออ